สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนธันวาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ป่าดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนเป็นไพ่อะไรเอ่ย The Magician ค่ะ The Magician เป็นไพ่ของแนวโน้มการแก้ไขการบริหารจัดการ การขึ้น The Magician ใบแรกอันนี้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าทิศทางของ The Magician คือเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วนำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะการได้ The Magician ก็คือมีแนวโน้มจะเป็นแฟนกัน มีแนวโน้มจะได้งานใหม่ มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จแบบนี้เลย เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้คุณได้นะคะ ใบแรกเป็นไพ่ของ The Magician นะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะ ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญหมายถึงความคิดมากความกังวลใจนะ พลังงานไพ่ของห้าเหรียญเนี่ยจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะหกเหรียญค่ะ หกเหรียญแปลว่าการให้หรือการได้รับนะการอุปถัมภ์การช่วยเหลือกัลยาณมิตรนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ การตัดสินใจการเริ่มต้นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานไพ่นะคะ เป็นไพ่ของนะคะ เอ่อคิงถือกระทาค่ะ คิงถือกระทาหมายถึงชาวธาตุไฟ นะชาวราศีมังกรเอ่อชาวธาตุไฟ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีเมษนะคะ energy ที่เข้ามาในตอนนี้เวลานี้เหมือนเห็นว่าชาวราศีเมถุนนะจะมีพลังงานของการเริ่มต้นในเรื่องของความมั่นคงของหน้าที่การงานมากๆเลย อย่างคิงถือกระทาเนี่ยก็จะพูดถึงงานที่เราสามารถเลี้ยงตัวเราได้แบบตลอดชีวิตนะนะคะ แล้วก็สร้างในเรื่องของตัวเลขตัวเงินที่ดีนะ แต่ว่าห้าเหรียญเนี่ยให้คุณไประวังเพิ่มเติมในเรื่องของความคิดมากความกังวลใจนอนไม่หลับนะมีเรื่องต้องเสียเงินนะมีเรื่องที่จะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะไพ่เป็นเด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจ การสืบค้นการหาข้อมูลอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ การศึกษาดูใจ และอยู่ในการตัดสินใจว่าจะเลือกหรือไม่เลือก เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะว่าชาวราศีเมถุนในไทม์ไลน์ของเดือนธันวาคมนี้ คุณน่าจะมีการศึกษาดูใจกับใครคนใดคนหนึ่งแหละ แต่คุณน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งจริงๆบัตรอยากให้คุณใจเย็นๆแล้วก็ใช้เวลากับมันนิดนึง เพราะว่าเวลา The Magician ขึ้นต้นมาเนี่ย มันมีแนวโน้มที่เราจะประสบความสำเร็จใช่ไหม พอมีเรื่องของความที่เหมือนประมาณว่าเราโทรหาเขาฝ่ายเดียว เราชวนเขาเขาก็ไม่ไปเขาไม่ค่อยชวนเรา เราทักหาเขาเขายังไม่ค่อยทักหาเราอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกกังวลใจ แล้วก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเลือกหรือไม่เลือกคนนี้ เราจะมีโอกาสได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้หรือเปล่า หรือคนนี้เขาจะเลือกเราไหม หรือคนนี้ที่เราเดินหน้าไปกับเขาเนี่ยจะจะนำพาความสัมพันธ์เนี่ยไปในรูปแบบไหน รูปแบบที่เราต้องพยายามแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า มันจะเกิดความสมดุลกันได้ในอนาคตหรือเปล่า มันมีแนวทางที่เราจะแก้ไขหรือเริ่มต้นกันในทิศทางที่ดีขึ้นไหม เราควรจะไปคุยไปเคลียร์กับเขาไหมอะไรอะไรแบบนี้นะ คือสิ่งที่ชาวราศีเมถุนกำลังคิดและวิตกกังวลอยู่ในใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้นะคะ ชาวราศีเมถุนได้พลังงานไพ่เป็นแบบนี้นะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของสามถ้วยค่ะสามถ้วยหมายถึงสามคนสามความคนคุยไลฟ์สไตล์เพื่อน เพื่อนแนะนำมาหรือเจอในร้านอาหารหรือปาร์ตี้นะคะ พลังงานของสามถ้วยเนี่ยมันมีเคมีที่ตรงกันอยู่ในนั้นนะคะ การคุยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ คลิกกันในมุมของสามถ้วยก็คือไลฟ์สไตล์เพื่อนนะคะไพ่เป็นเด็กถือเหรียญว้าวคุณได้ไพ่เด็กสามใบเลยมันเป็น energy ของการเริ่มต้นที่ดีโอกาสที่ดี และการตัดสินใจที่ดีเข้ามานะ สมมุติคุณถามว่าออปัดเราคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องเป็นรูปแบบอนาคตครอบครัว family คุณคาดหวังว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นไปในทางที่ดีก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งคิดไกลเอาใกล้ๆให้สำเร็จก่อนอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าเพราะเด็กถือเหรียญหมายถึงการเข้ามาและการกลับมาแล้วเข้ามาและการกลับมาเนี่ยมันอยู่ในความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนคุยไลฟ์สไตล์เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรใช่ไหมและอยู่ในจังหวะการเริ่มต้นและพยายามกำลังจะพัฒนาการไปเป็นคิงถือคทานะคะแล้วก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจถ้าคุณรู้สึกไม่แน่อกไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเขากลับมาแล้วมาชวนเราทำธุรกิจกิจการการงานแล้วคุณไม่ได้ไม่ได้แน่ใจ คุณรู้สึกว่าเอ้ยกลัวความเสี่ยงนะคะอันเนี้ยเราก็คบเขาได้คุยกับเขาได้แต่เราไม่ทำธุรกิจร่วมกับเขาอันนี้คือกลัวความเสี่ยงแต่ถ้าเราคิดว่าออปัดมันดูมีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะแต่เราก็คุยกันอยู่นะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็ยังอยากให้เราอยู่ในความสัมพันธ์นะเราก็อยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นะแต่เป็นเราเหมือนคนจะเป็นคน take action เยอะใช่ไหมบางทีต้องดูในจังหวะด้วยนะว่าเราอยู่ในช่วงไหนเริ่มต้นไหมหกเดือนไหมหนึ่งปีไหม นะคะเพราะฉะนั้นณตรงนี้ความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันเกิดในไทม์ไลน์ที่เราคบกันมามากกว่าหนึ่งปีแล้วอ่ะเอออันนี้ค่อยวิตกกังวลแต่ถ้าเกิดว่าความพยายามนี้อยู่ในจังหวะแค่ความเริ่มต้นอยากให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หน่อยอยากให้เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยนะคะ พลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะคะเป็นพลังงานไพ่ของควีนถือถ้วยว้าวมันมีความถูกสเปคถูกใจ <coughs> แล้วพวกควีนถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญเวลาขึ้นคู่กันแบบนี้นะคะก็จะพูดถึงคนที่เข้ามาหรือคนที่กลับมานะการขอโอกาสจากเขาหรือจากเราก็ได้นะเริ่มต้นกันในรูปแบบไลฟ์สไตล์เพื่อนหรือคนคุยนะก็ไม่แปลกเลยที่คุณอาจจะมีความรู้สึกกังวลใจว่าในความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องมีความพยายามนะมีความเป็นกัลยาณมิตรอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นและอยู่ในระหว่างนะเขาเรียกว่าอะไรเด็กถือดาบเนาะตัดสินใจที่จะนำพาความสัมพันธ์นี้ไปสู่ความเป็นตัวจริงในอนาคตอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะแล้วพลังงานไพ่ต่อมาค่ะเป็นไพ่ของสองคทาค่ะสองคทาแปลว่าอะไรคะแอบส่องแอบดูพิจารณาพิจารณาความสัมพันธ์ที่มั่นคงความมั่นคงในอนาคตใช่ไหมแล้วก็ไพ่เป็นเก้าดาบค่ะกังวลใจ ว้าว ชาวราศีเมถุนในไทม์ไลน์ตรงนี้ค่ะ อย่างที่ปัดพูดมาตอนต้นคลิปเลย อย่าเพิ่งคิดไปไกล อย่าเพิ่งคิดไปถึงบทสรุปแล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน เพราะว่าไพ่ความกังวลใจคุณไปตกไพ่ในเรื่องของสองคทาคือภาพอนาคตเช่นเดียวกัน เราจะมั่นคงไหมเป็นคู่เป็นแฟนไหม เราจะเป็นภาพอนาคตของกันและกันไหม เราเป็นรักทางไกลแบบนี้เราจะประสบความสำเร็จไหม น่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะ ให้บทสรุปกับตัวเองไปเรียบร้อยเฉยเลยใช่ไหมนะคะ แล้วก็เนี่ยนะเด็กถือดาบขึ้นไพ่คิงถือคทาค่ะ โอ้เราคิดไปไกลมากเลยว่ากลัวว่าเราจะไม่เลือกเขา เขาจะไม่เลือกเราจะไม่เลือกกัน เพราะว่าไม่น่าจะเป็นครอบครัวเป็น family ได้ ไม่น่าจะลงตัวแบบนั้นแบบนี้ step ตอนนี้เวลานี้ค่ะ ยังไม่อยากให้ คิดไกลขนาดนั้น The Magician คือการบริหารจัดการหรือแนวโน้ม The Magician เป็นไพ่ที่เข้ามาแล้วส่งผลทำให้ตัวเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าวิธีการนะคะหรือพยายามสร้างวิธีการหรือสร้างความสัมพันธ์ของเราสองคนให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนเราตั้งเป้าไว้แหละว่าเฮ้ยเราจะคบกันเพราะคนเนี้ยต้องเป็นแฟนเป็นคู่เป็น family เป็นคนในอนาคตของฉันนะ แต่มันจะไปเป็นตรงนั้นได้ปัจจุบันมันต้องดีก่อนใช่ปะอ่าและในการที่กลับมาหรือการเข้ามา หรือการขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายาม แล้วทำให้คุณมีความกังวลใจว่าในความพยายามนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แล้วพอไปคิดไกลๆปุ๊บเนี่ยก็เกิดความกังวลใจ ปัดก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปไกล เอาปัจจุบันให้ดี เอาปัจจุบันให้ happy ending เอาปัจจุบันให้ทำให้ให้เรากับเขาอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีต่อกันทุกวันทุกวันนะคะ อย่างไพ่ในตอนนี้นะความเป็นเพื่อน ความเป็นกัลยาณมิตร การอุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน การเป็นคนคุยที่ดี การเริ่มต้นนะและการกลับมาและมองกันในมุมที่มันเป็น positive หาวิธีอะไรใดๆก็ได้ทำให้เราและเขาได้มีกิจกรรมร่วมกัน มี passion ร่วมกัน มีทิศทางความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกัน มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณ แล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ได้นะพูดง่ายๆคือ อย่าเพิ่งไปคิดไกลจนได้บทสรุปกับตัวเองแล้วว่า น่าจะไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไม่คบเขา เออ ก็เลยแบบกังวลใจมาก แล้วก็เอาความกังวลใจเนี้ย ไปพูดให้เขาฟัง เขาก็เลยกลับมามองว่าเอ้ย เรื่องมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเลย คบกันไปก่อนไหม ใจเย็นๆก่อนไหม เราหาวิธีการกันก่อนไหมนะพวกนี้นะ หาวิธีการกันก่อนไหมนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่นะคะ ของวันวันอะไรที่มีผลต่อชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือน ในช่วงเดือน เอ่อธันวาคมนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะนะคะ เป็นพลังงานไพ่ของ วันอังคารนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ พลังงานไพ่เป็นของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ พลังงานไพ่เป็นของคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ พลังงานไพ่นะคะของราศีค่ะ ราศีอะไรที่มีผลต่อชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ เป็นพลังงานไพ่ของราศีกุมค่ะนะคะไพ่ของชาวราศีเมถุนหรือคนเกิดในเดือนนั้น ไพ่ของชาวราศีมังกรค่ะ แล้วก็พลังงานไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ ถ้าเพิ่มเติมเหรอควีนถือถ้วยจะเป็นกรกฎนะคะ กรกฎนะคะ แล้วก็ มีอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะนะคะเด็กกลุ่มชาวราศีมีนราศีมีนอีกราศีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่นะคะสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ วันเดือนปีเกิดจะตอบว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเรา เดินกับมันได้ทุกที่ทุกทางทุกเวลา ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สิ่งดีๆเก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง ใครมาจาก TikTok ดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube หรือสะดวกเป็น Facebook ก็ได้นะนะคะ TikTok กับ Facebook คลิปจะมีหลาย อี พี นะคะ ก็ฝากติดตามให้ครบทุก อี พี นะคะ จะได้ไม่พลาดคำทำนายไม่พลาดคำแนะนำกันนะคะ หรืออยากดูแบบคลิปลงเร็วๆต่อเนื่องยาวนานให้ไปดูที่ช่อง YouTube นะนะคะ เดี๋ยวดูซิว่านะคะ พลังงานไพ่ของคนรักเขารู้ใจตอนนี้เวลานี้บอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่เป็นไพ่ของควีนถือกระถาค่ะควีนถือกระถาเป็นไพ่ของพฤษภพิจิกเป็นไพ่ของต่างวัย นะเป็นไพ่ของตรรกะและเหตุผล เป็นไพ่ที่เราพูดถึงคนที่อยากจะปักหมุดความสัมพันธ์ด้วยในรูปแบบอนาคตสิบดาบค่ะนะคะนี่เงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลาบอกแล้วนะว่าเรื่องนี้น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟันธงความสัมพันธ์ไปแล้วว่าไม่น่าจะใช่ภาพอนาคตของกันและกันทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มเลยหรือแค่เริ่มต้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง เออแค่เริ่มต้นนิดหน่อยเท่านั้นเองยังไม่ได้มีแบบการเข้าไปบริหารจัดการสู้เพื่อรักหรือแก้ไขปัญหาอะไรเลยอะนะทั้งๆที่เคมีก็ตรงกันอยู่ในไทม์ไลน์ที่รักกันชอบกันรู้สึกดีต่อกันอยากศึกษาดูใจกันมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเออนะคะแต่ว่าความกังวลใจในความสัมพันธ์นี้น่าจะกลัวว่าเป็นไปภาพเป็นไปในภาพอนาคตไม่ได้นะคะทีนี้ดูซิว่าพลังงานไพ่บอกว่าอะไรเพิ่มเติมไพ่เป็นสามเหรียญค่ะการคุยการเคลียร์การตกลงการปรึกษาหารือเอออันนี้เป็นข้อดีนะ นะคะต้องคุยกันนะอย่าไปตกคู่ไพ่สิบดาบเนี่ยมันแปลว่าไม่คุยก็ได้ควรจะต้องคุยกันนะนะคะไพ่เป็นไพ่ของเจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบเป็นไพ่ของวิบากกรรมความรักว้าวนะคะบททดสอบนี้เข้ามาแล้วนะคะแล้วไพ่เป็นห้าถ้วยค่ะเหมือนคุณเองอ่ะกลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วเขาเองก็มีไพ่ที่พูดถึงนะการตัดสินใจการรอคอยหรือการร้องขอที่ไม่ประสบความสำเร็จวิบากกรรมความรักนะอะไรใดๆก็ตามเรื่องนี้อย่าเป็นความเข้าใจผิดพวกเจ็ดดาบพวกนี้มันจะเกิดความเข้าใจผิดได้อย่าเป็นความเข้าใจผิดให้เราคุยกันเคลียร์ใจกันเปิดใจกันพยายามร่วมกันสู้เพื่อรักร่วมกัน นะอย่างที่บอกอย่าเพิ่งคิดไปไกลมากค่ะเอาแค่ปัจจุบันก่อนอย่างนี้บางคนเนี่ยเจอสถานการณ์อีกแบบหนึ่งนะบางคนเจอสถานการณ์อีกแบบหนึ่งอ๋อปัดมาเร็วแบบ fast มากรักเราชอบเราอยากแต่งงานกับเราอยากเป็นคู่เป็นแฟนกับเราในอนาคตจะแต่งงานจะเดินทางมาหาเราจะมาทำธุรกิจกับเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่อันเนี้ย เร็วเกินไปก็ไม่ดีมันต้องเป็นจังหวะเริ่มต้น อย่าเพิ่งคิดไกลขนาดนั้นนะบางคนก็บอกว่าเออฟังแล้วรู้สึกไม่น่าเชื่อถือบล็อกไปเลย <laughs> สแกมเมอร์แน่นอนนะหรือบางคนก็บอกว่าออปัดเป็นคนที่แบบเคยคุยไปแล้วเนี่ยแล้วกลับมารอบนี้นะมาแบบ fast ความรู้สึกแบบนี้เลยมาพูดแบบนี้เลยเอาปัดแต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกเราไม่แน่ใจเอาไงดีปัดบอกว่าอะไรอย่าเพิ่งคิดไกลฟังได้นะคะแต่สุดท้ายเราต้องดูการกระทำอยู่ดีแหละว่ามันเป็นไปตามที่เขาพูดหรือเปล่าเราอยู่ในจังหวะของความเริ่มต้นใช่ไหมนะก็ให้โอกาสกับเขาอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลมากเกินไปดูซิว่า The Magician มันทำงานไหมนะถ้าเขาพูดแล้วเขาทำเอออันนี้น่าเชื่อถือถูกปะนะลองแก้ไขลองสู้เพื่อรักนะแล้วเกิดผลสำเร็จไหมมีความมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ไหมตามไพ่นะถ้าเป็นไปได้อ่ะไปต่อนะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะเป็นพลังงานไพ่ของเดธค่ะ Devil ค่ะ Devil เป็นไพ่ของวิบากกรรมความรักรักซ้อนรักสามเศร้าเป็นไพ่ของเก้าเหรียญค่ะนะเก้าเหรียญเป็นไพ่ของชาวราศีกันไพ่เป็นหนึ่งถ้วยค่ะนะพวกเก้าเหรียญเนี่ยพวกนี้มันก็จะพูดถึงการตัดสินใจหรือการเลือกคือคนคนนี้อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกแบบกังวลใจว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหมคนจริงใจไหมคนมาหลอกลวงไหมเออนะคนไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคุณมีความกังวลใจพวกนี้เนาะนะคะเก้าเหรียญตกหนึ่งถ้วยค่ะการตัดสินใจหรือการเลือกนะคะไพ่เป็นไพ่ของนะคะอัศวินถือดาบค่ะลายไม่อ่านถามไม่ตอบปิดกั้นความสัมพันธ์และใบสุดท้ายค่ะนะเป็นพลังงานไพ่ของ The Emperor ค่ะว้าวมีความเป็นไปได้นะว่าในไทม์ไลน์นี้ชาวราศีเมถุนบางคนบางท่านได้ทำการบล็อกปิดกั้นอันเกี่ยวข้องกับรักทางไกลไปเรียบร้อยแล้วเป็นรักทางไกลที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้แน่ใจไม่ตรงไปตรงมาเออไม่คุณไม่ได้แน่ใจคุณไม่ได้รู้สึกเขาตรงไปตรงมาคุณรู้สึกเหมือนเขาเป็นสแกมเมอร์คุณรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยทำตามที่พูดคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นปัญหาในลักษณะว่าคุณไม่ได้เกิดความเชื่อใจ กับคนคนหนึ่งไปแล้วอันนี้ดูไพ่ของคนรักคนรู้ใจประกอบมานะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้าคุณกำลังอยู่ในจังหวะของคนที่จีบกันคุยกันมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อย่าไปคิดมากคิดเยอะคิดไกลวิตกกังวลก่อนที่เรื่องอะไรมันเกิดขึ้นอย่าไปถึงขนาดขั้นว่าเราไม่ได้เป็นคู่กันแน่นอนเราไม่ต้องคบกันตั้งแต่ตอนนี้แหละอย่าเพิ่งไปขนาดนั้นลองให้โอกาสในการศึกษาดูใจเบื้องต้นแล้วลองหาวิธีวิธีการหรือวิถีทางก่อนว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะไปกันได้ไหมสไตล์เราไปกันได้ไหมหรือนะคะประเด็นปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันแก้ได้ไหมสู้เพื่อรักได้ไหมลองกันก่อนไหมอันนี้อันนี้อยากให้ไปอยู่ในจุดนี้ก่อนกับอีกมุมนึงค่ะเป็นคนที่แบบอุ๊ยเข้ามาในความสัมพันธ์แบบที่ปัดบอกอะโอ้โหมา take action ความสัมพันธ์แบบ Fulfill มากเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือคนที่คนเนี้ยเคยแบบไปจากคุณแล้วแล้วก็กลับมาไปจากคุณแล้วแล้วก็กลับมา แล้วก็เป็นแบบความไปไปกลับกลับที่คุณแบบขาดความเชื่อถือกับเขานะ กลุ่มนี้นะ ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณได้บล็อกและปิดกั้นความสัมพันธ์นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะบล็อกและปิดกั้นความสัมพันธ์นี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุณอาจจะมีความกังวลใจไงว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจถูกหรือผิดเขาจะกลับมาอีกไหมจริง ๆ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องแบบให้โอกาสเขาหรือเปล่า คือความไม่ชัดเจนนะความไม่ชัดเจนเนี่ยมันดูได้ตามดวง แต่ในความเป็นจริงหรือการตอบโต้ตอบตอบความรู้สึกของเรามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ คือเราอาจจะต้องการความชัดเจน ต้องการความจริงใจ ต้องการความสัมพันธ์ที่ยุติธรรม ต้องการความรักที่มันแบบเราให้เขาเขาให้เรา ต้องการคนที่แบบเข้ามาในรูปแบบของภาพอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบโจทย์เราบ่อยๆ ครั้ง แล้วเราอยากตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไป อันนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ มันไม่ได้ผิดอะไร แต่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่า เฮ้ย แล้วจริงๆแล้วเราตัดสินใจผิด ตัดสินใจถูก หรือมันมีแนวโน้มเป็นไปได้กับคนนี้ไหม เราควรจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า อย่างในเรื่องนี้ตอนนี้คนรักเขารู้ใจเนี่ยเขาโดนให้การจบความสัมพันธ์นะเกณฑ์การจบความสัมพันธ์ อันมีเหตุมาจากวิบากกรรมความรักรักซ้อนรักสามเศร้าความไม่ตรงไปตรงมานะถามว่าเขาเลือกเราเออเขาก็เลือกเราแหละ แต่ในตอนนี้เวลานี้นะมันมีการปิดกั้นการที่จะแบบไปไม่ถึงภาพอนาคตอะนะมันเกิดขึ้นแล้วในไพ่ของคนรักเขารู้ใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในไทม์ไลน์นี้ ก็ดูจะมีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการตัวเอง และนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดี แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะ เหมือนชาวราศีเมถุน คิดว่าถ้ามันดูไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนไม่ตรงไปตรงมาไม่เป็นภาพอนาคตคุณก็อาจจะแบบไม่เลือกที่จะเริ่มต้นเลยตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้เลย อันนี้มุม positive ก่อนว่าชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะใช้วิธีการแบบบริหารจัดการแล้ว save ตัวเองได้ดีนะเพราะฉะนั้นใครที่มาจีบชาวราศีเมถุนเองเนี่ยก็ต้องให้ความชัดเจนให้ความจริงใจให้ความตรงไปตรงมา ไม่ใช่มามาหายหายไม่ใช่พูดเรื่องอนาคตวันนี้พรุ่งนี้ลืม ไม่ใช่พูดแล้วไม่ทำนะเอออันเนี้ยชาวราศีเมถุนจะไม่เอาเลยนะคะแล้วคนรักเขารู้ใจคุณในตอนนี้เวลานี้ทำอะไรได้ไหมนะแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นควีนถือกระทา แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเลือกนะคะแต่แต่ความผิดพลาดของเขาอ่ะอาจจะทำให้คุณนะ ไม่เลือกเขาแล้วก็ทำให้ตัวคุณปิดกั้นเขาไปด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวดูไพ่ของ เอ่อคำถามยอดฮิตนะคะ ออปัดนะคะตอนนี้เวลานี้มีคนมาขอ return กับเราจริงๆแหละนะนะคะดูซิว่าจะไปทิศทางเดียวกันไหมนะคะพลังงานไพ่ในตอนนี้เวลานี้ตั้งคำถามว่าออบัตมีคนมากลับมามาขอโอกาสมาขอ return จริงๆอ่ะเออสำหรับคนคำว่ากลับมา return คนเคยรู้จักอ่านะคะเอาคำของเรื่องนี้นะคะไพ่ตอนนี้มันจะให้บทสรุปว่าเราปิดกั้นคนที่ไม่ชัดเจนไม่เป็นภาพอนาคต นะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งคำถามไปว่าคนที่เพิ่งกลับมาในความสัมพันธ์อยากกลับมากอบกู้ความสัมพันธ์เนี่ยบทสรุปแล้วมันดีขึ้นไหมนะคะไพ่เป็นคิงถือดาบค่ะกลัวว่าจะตกปิดกั้นความสัมพันธ์จริงๆใช่ไหมเนี่ยไพ่เป็น Wheel of Fortune ค่ะโชคชะตากำหนดมาไหมเนี่ยนะคะไพ่เป็นหกถ้วยค่ะมันมีความตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเหมือนกันนะนะคะไพ่เป็นสามคทาค่ะและใบสุดท้ายค่ะนะคะเป็นพลังงานไพ่ของ Chariot ค่ะนะปัดบอกว่าอะไรน่าจะมีเกณฑ์ของการปิดกั้นอันเกี่ยวข้องกับรักทางไกลไปแล้วใช่ไหมเหมือนเรื่องนี้นะคะคนที่กลับมาคนที่ return ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับรักทางไกลนะคะคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะมันมีความตัดไม่ได้ขายไม่ขายอยู่ตรงนั้นนะนะคะแล้วก็ในเรื่องนี้ Chariot ค่ะนะคะน่าจะมีการ take action ไปแล้วอะ่ะเหมือนโชคชะตากำหนดมาว่าเฮ้ยเราน่าจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ happy ending กันในความสัมพันธ์และนะคะเราจะต้องแบบทำยังไงดีก็เลยเลือกที่จะปิดกั้นหรือจบหรือนิ่งหรือเงียบงั้นคนที่กลับมากอบกู้ความสัมพันธ์น่ะน่าจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะก็มีการเขาเรียกว่าอะไรลองให้โอกาสลองคุยลองฟังแนวทางลองพูดกันเบื้องต้นลองให้เวลาสักสามเดือนสิอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายถ้าทำไม่ได้อีกนะสิบคทาก็ขึ้นคิงถือดาบก็ขึ้นนะงวดนี้นะคน return ถ้าไม่จริงจังไม่จริงใจไม่ชัดเจนไม่ทำตามคำพูดนะเรียบร้อยเลยนะ back out นะคะชาวราศีเมถุนนะคะแม้ว่าจะให้โอกาสเพราะว่ามันมีความตัดไม่ได้ขายไม่ขาดมีความผูกพันนะเขาก็นะเลือกที่จะทำในตามความรู้สึกของชาวราศีเมถุนมากกว่านะก็คือ save ตัวเองเหมือนเขาอยู่ในจุดที่แบบต้องการแก้ไขปัญหาต้องการ save ตัวเองไปในทางที่ดีต้องการแนวโน้มที่เขาสามารถบริหารจัดการหรือควบคุมได้เขาไม่อยากอยู่ในจุดของคนที่แบบเจอสถานการณ์ปัญหาเก่าๆซ้ำๆเดิมๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ return กลับมาแล้วยังไม่ได้สามารถแสดงความจริงใจแก้ไขปัญหาได้ นะคะชาวราศีเมถุนนิ่งใส่แน่นอนบล็อกใส่แน่นอนไม่เลือกแน่นอนนะเพราะในไทม์ไลน์นี้สิ่งที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนมั่นใจได้ก็คือ คุณต้องทำตามที่คุณพูดนะคะทำให้เขาเห็นว่าคุณพร้อมจะสู้เพื่อรักพร้อมจะแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์นี้ไปกับเขาพร้อมที่จะศึกษาดูใจกับเขาพร้อมที่จะทำให้เขาเห็นมากกว่าที่เขาทำอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้นะคะพลังงานไพ่ของคนใหม่ๆในความสัมพันธ์นะคะคนใหม่ๆในความสัมพันธ์ดูซิว่าเรื่องของคนใหม่ๆในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างกับสาวชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงานไพ่ของคนใหม่ๆของความสัมพันธ์ไพ่เป็นห้าดาบค่ะเหมือนยังจะไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ด้วยหรือเปล่านะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของห้าคทาค่ะยังไม่พร้อมจริงๆนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะเจ็ดคทาค่ะโหตั้งป้อมตั้งกำแพงนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของสี่เหรียญค่ะ save ตัวเองแบบสุดขีดนะคะสุดขีดจริงๆค่ะแล้วก็สี่คทาค่ะโอ้โหว้าวมากคุณจะ save ตัวเองแบบสุดขีดคุณจะตั้งป้อมตั้งกำแพงคุณจะ back out ต่อต่อปัญหาที่มันยากจะแก้ไขปัดบอกแล้วว่าคุณต้องการที่จะเดินหน้าในสิ่งที่คุณควบคุม control ได้ นะเมื่อคุณมั่นใจว่าใครคือคนที่ใช่เท่านั้นแหละคุณถึงจะยอมเปิดใจแล้วคนที่จะเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องเป็นคนที่แบบอะไรนะที่บัตรบอก นะคุณเขาคือไพ่ในวันนี้ เหมือนชาวราศีเมถุนปักปักเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า save ตัวเองบริหารจัดการได้ควบคุม control ได้มีความเป็นไปได้ แล้วเป็นไปได้ในที่นี้คือเป็น family ด้วยไม่ใช่แค่คนคุย นะบางคนเนี่ยได้ step เริ่มต้นมา เออได้ step เริ่มต้นมาก็คือมีการคุยมีนัดเดทมีกินข้าวกันบ้างลองคุยกันผ่านโทรศัพท์ศึกษาดูใจบ้างแต่ชาวราศีเมถุนไม่ใช่แบบอ๋อไม่ชัดเจนเป็นปีๆคุยกันเป็นปีๆไม่นะไทม์ไลน์สามเดือนชาวราศีเมถุนรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไปละ moment แบบนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในไทม์ไลน์นี้ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะใช้คำว่าคุณสวยเลือกได้ก็ได้นะใช้คำว่าคุณ save ตัวเองก็ได้ใช้คำว่าคุณต้องการคนที่เป็นตัวจริงในอนาคตอย่างเดียวก็ได้นะคะใช้คำว่าคุณมีพลังในการที่จะทำให้อีกคนหนึ่งนะคะนะเข้ามาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในรูปแบบของภาพอนาคตหรือเป็นจริงเท่านั้นก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เลือกที่จะสู้เพื่อรักสร้างภาพ ช่วยกันสร้างภาพอนาคตร่วมกันคุณก็จะไม่เดินหน้ากับเขานะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าแล้วกันนะคะคุณก็มีการตั้งป้อมตั้งกำแพงให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองนะคะแล้วกับบางคนบางท่านอย่างที่บัตรบอกคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาคุณดึงเขาคุณชักชวนเขาคุณเมเนจความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ลงตัวในภาพอนาคตแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เลยไม่พร้อมจะสู้เพื่อรักไม่แน่ใจนะคะอันเนี้ยคุณก็พยายามจะบริหารจัดการแต่ถ้าสุดท้ายแล้วนะเรื่องนี้อีกฝั่งหนึ่งไม่สู้เพื่อรักด้วยอีกฝั่งหนึ่งบอกเธอฉันไปแล้วนะฉันสู้ไม่ไหวฉันจบความสัมพันธ์นี้กับเธอนะฉันไม่เลือกเธอฉันรู้ว่าเธอเลือกฉันแต่ฉันไม่ไหวแล้วฉันคงไปภาพอนาคตไม่ได้เพราะอะไรเราไกลกันเราติดเรื่องพ่อแม่ครอบครัวเรามีแต่ปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มันเคลียร์ไม่ได้ลงตัวไม่ได้เธอเลิกกับฉันเถอะกลุ่มนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาที่ชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะรู้สึกกังวลใจในการบริหารจัดการหรือนะคะค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่าอะไรผิดหวังเพราะว่าตัวคุณเองอยากจะแบบนำพาเราไปอยู่ในจุดเริ่มต้นแก้ไขแล้วก็ไปต่อนะคะใช่ไหมนะจะเริ่มต้นแก้ไขแล้วไปต่อกับอีกมุมนึงคือปักหมุดไว้แล้วว่านะคะ ไม่ใช่ภาพอนาคตก็ตัดเลยมีแค่สองมุมนี้ของชาวราศีเมถุนในไทม์ไลน์นี้นะคะเดี๋ยวดูว่านะคะพลังงานไพ่ของ บทสรุปและคำแนะนำค่ะนะบอกว่าอะไรกับชาวราศีเมถุนได้บ้างคำแนะนำที่ดีในตอนนี้เวลานี้ปัดบอกว่าอะไรอย่าเพิ่งคิดไกลถึงภาพอนาคตใช่ไหมลองให้โอกาสศึกษาดูใจไปก่อนลองให้เวลานะลองให้เขาพิสูจน์ตัวเองลองสู้เพื่อรักลองบริหารจัดการกับความสัมพันธ์นี้ซิว่าแนวโน้มมันไปในทิศทางเดียวกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่สู้ ถ้าเขาไม่สู้นะเราตัดสินใจได้ในเรื่องนี้ใช่ไหมนะคะ พลังงานไพ่ของคำแนะนำและบทสรุปนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของหกคทาการกลับมาหรือการขอโอกาสหรือการให้โอกาส การผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องราวปัญหาไปได้นะไพ่หกคทาเห็นไหมต้องสู้ไหมเนี่ยนะคะไพ่ของคำว่าให้โอกาสขอโอกาสมาแล้วไพ่เป็นแปดคทาค่ะแปดคทาคือการทำให้มันดีขึ้นนะ ไพ่มาดีมากเลยนะคะนะพอหกแล้วไปแปดด้วยดีขึ้นไหมไพ่เป็นเด็กถือกระทาการกลับมาและการเริ่มต้นดีไหมดีเลยนะนะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะเป็นพลังงานไพ่ของ High Priestess ค่ะ High Priestess ค่ะคือ High Priestess เนี่ยมันอาจจะแบบเริ่มต้นจากความไม่ชัดเจนก่อนก็ได้ใช่ไหมเออนะคะหรือเราคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีความเป็นไปได้ Hierophant ค่ะโอ้โหมีความเป็นไปได้จริงๆด้วยเหมือน sense คุณความรู้สึกคุณก็ได้นะมันกำลังบอกคุณว่าเรื่องนี้มันกำลังไปในทิศทางที่เป็นไปได้เริ่มต้นได้เป็นคู่เป็นแฟนได้พัฒนาไปเป็นตัวจริงได้ นะคะคุณจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวปัญหาได้ Hierophant หมายถึงศีลสมาธิปัญญาความถูกต้อง นะคะแล้วก็ Hierophant เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมักถูกตั้งคำถามอยู่แล้วนะว่าเป็นคู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวกันหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสู้เพื่อรักนี้มากพอแปลว่าคุณประสบความสำเร็จได้นะ จริงๆนะคุณสู้เพื่อรักนี้มากพอคุณจะประสบความสำเร็จได้นะ แต่แต่ในที่นี้เขาต้องพร้อมสู้กับเรานะคู่ชีวิตนะคู่ชีวิตแปลว่าเราและเขาโอเคไหมนะแต่แต่ถ้าเกิดถึงขนาดขั้นที่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอ๋อปัดเราอยากจะแบบเลือกอย่างเดียวเลยเลือกแล้วเป็นคนที่ใช่ในอนาคตอย่างเดียวเรามีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ไหมก็มีด้วยนะเพราะว่าพลังงานไพ่ของการเริ่มต้นแบบถูกต้องตามศีลธรรมมาแล้วอย่างตัว High Priestess เนี่ยอย่าไปเข้าใจว่ามันจะรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างเดียวนะมันอาจจะหมายถึง Sixth Sense ก็ได้หรือเริ่มต้นแบบไม่ค่อยชัดเจนก็ได้หรือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยนะเราต้องมองความสัมพันธ์ในหลายๆด้านในหลายๆมิติเขาอาจจะไม่เป็นไปตามไทยตามที่เราต้องการก็ได้นะแต่ว่าเราต้องให้โอกาสกับมันก่อนใช่ไหมแล้วก็ไพ่มัน justice ค่ะว้าวนะถูกต้องแล้วค่ะนะ justice ขึ้นคู่ไพ่อะไรเอ่ยนะคะไพ่สองถ้วยค่ะความยุติธรรมและความจริงใจ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้รู้สึกว่านะคะในความสัมพันธ์นี้มันต้องเดินหน้าด้วยความยุติธรรมความจริงใจความถูกต้องตามศีลธรรม นะคะมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านค่ะใครที่เป็นชาวราศีเมถุนและสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวชาวราศีเมถุนถามแน่นอนเอาปัดเรื่องนี้เราจะตัดสินใจยังไงดีเขาใช้ภาพอนาคตไหมเขาเป็นแบบที่เอาบัตรเลยอ่ะเอาบัตรเขาเป็นแบบนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้เปล่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเราพยายามเราจะประสบความสำเร็จได้ไหมเขาจะท้อใจไหมเขาจะพยายามไปกับเราด้วยหรือเปล่าอันนี้คือเป็นคำถามนะแล้วปัดบอกว่าถ้าคุณสู้เพื่อรักคุณประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะคะบางคนก็จะพัฒนาจากคนไม่ชัดเจนมาเป็นคนไม่ชัดมาเป็นคนที่ชัดเจนนะคะบางคนก็จะอยู่ในโมเมนต์ของคนที่เรียกว่าอะไรนะ นะเคยเป็นประเด็นเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นะมาให้โอกาสมาสู้เพื่อรักกันอีกอีกรอบหนึ่งเขาสู้ไปพร้อมกับเราเขาแก้ไขไปพร้อมกับเราก็ไปได้ก็ประสบความสำเร็จละได้ใช่ไหมนะคะพลังงานไพ่ของคำแนะนำของนางฟ้าค่ะ wedding ค่ะโหมาดีขนาดนี้ wedding แต่งงาน engagement ค่ะสุดยอดไปเลยค่ะแล้วก็ไพ่เป็นค่ะ love yourself first ค่ะรักตัวเองด้วยอ่าคำว่ารักตัวเองก่อนเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะเพราะว่าปัดบอกว่าอะไรชาวราศีเมถุนนะ save ตัวเองใช่ไหมเพราะคุณต้องการที่จะ wedding แต่งงานแล้วก็มีภาพอนาคตกับสองค่ะนะใน moment ตอนนี้เวลานี้มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะว่าคุณกำลังจะได้เจอคนที่เข้ามานะคะนะ มั่นหมายแต่งงานเป็นคู่เป็นแฟนเป็นตัวจริงของคุณได้บางทีคุณอาจจะกลัวไงบางคนเขา complain คุณว่าเฮ้ย เลือกเยอะระวังไม่มีแฟนนะเออนะไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็มานั่งคิดเออเราเลือกเยอะหรือเปล่าเลยไม่มีแฟนเราไม่โชคดีในความรักหรือเปล่าอะไรอะไรแบบเนี้ยนะคือกลายเป็นว่า love yourself first ค่ะการที่เรามีมาตรฐานหรือมี power ในตัวเองว่าเราต้องการอยากได้หรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราเป็นคนที่อยากได้คู่แฟนแบบไหนยังไงอะเออสำหรับอปัดอปัดอาจจะในความคิดเห็นส่วนตัวของปัดนะปัดคิดว่ามันไม่ได้ผิดนะคะเราไม่ชอบคนกินเหล้าสูบบุหรี่เราก็ไม่ต้องเลือกคนแบบนั้นค่ะนะไม่ต้องเลือกคนแบบนั้นค่ะคือเราสามารถเจอคนที่ถูกต้องตรงใจกับเราได้สิบข้อได้แปดข้อก็โอเคนะถูกไหมแต่ไม่ใช่ว่า เป้าหมายหลักๆเลยอะนะว่าเราไม่ชอบคนแบบ กินเหล้านะแต่ว่าเราได้แฟนเป็นคนกินเหล้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ต้องเป็นข้อที่แบบต้องดูซิว่าเวทแล้วเนี่ยมันชั่งน้ำหนักแล้วมันพอดีพอดีกันไหมโอเคไหมนะคะเราจะได้สบายใจนะอันนี้ยกตัวอย่างในเรื่องว่าชอบหรือไม่ชอบหรือการตั้งเป้าหมายมันไม่ผิดให้ฟังนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ชาวราศีเมถุนนะคุณไม่ใช่คนรักตัวเองแบบเห็นแก่ตัวแต่คุณรักตัวเองเพราะคุณ save ตัวเองนะคะแล้วตัวเองแล้วตัวคุณเองต้องการตามหาคนที่เป็นแบบคุณคนที่จะมา wedding แต่งงานเป็นคนในอนาคตนะคะกับคุณคุณไม่ต้องการคนที่แบบพูดแล้วไม่ทำนะคนไม่หลอกคนหลอกลวงคุณต้องการคนที่แบบพร้อมจะสู้เพื่อรักไปกับคุณแบบเดียวกับคุณเท่านั้นเองค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ปัดหูราเก้าสิบเก้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า